แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วล่ะ แล้วนายก็สตาร์ทเลยเหรอ
ใช่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มไหมก็เริ่มไปนะช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไร Pailin พี่สัญญา ถ้าตานี้พี่เป็นพี่จะฆ่าสีสันก่อนเชื่อได้ โอเค ทุกคนเปิดกล้อง
โอ้ยให้เป็นอีกแล้วเหรออ่ะดูกันโอเค
โอเคแป๊บ
ดูกล้อง
พี่ไม่ได้เป็น
เฮ้ย
ชิบ
เฮ้ยหนูปิดกล้องแล้ว
ชิบเลยชิบเลยชิบเลย
ใครเป็นเนี่ย
ลาน ลานด่วนหนีจากไพลินให้
<laughs>
หนีจาก Pailinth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  ให้วิ่งหนีสุดชีวิต
โอเค Pailin อย่าฆ่าพี่นะ แต่ฆ่าสีสันเชิญเลย
หาพี่ให้เจอแล้วกันนะพี่วิ่งหนีสุดชีวิตละ อุ๊ย อุ๊ย
เลยแต่อย่าฆ่าพี่ โอเคไหม
อีกก่อนเจอ impostor
พี่อยากเห็นตอนสีสันตายนะโอเค
อยู่ตรงไหนอะพี่กากา
ช่วยหาอีก อย่าฆ่าพี่
ได้หนูไม่มือลั่นหรอก
อย่ามือลั่นนะ
แก้แค้นเมื่อตาที่แล้ว
แล้วใครเป็นเพื่อนน้องบ้างพี่จะได้หลบทัน
อยู่ตรงไหนอะเอ้า
เยี่ยมชีวิตดีนี่
โอเค ไม่ก็โหวตสีสันเลยก็ได้
โคตรไพลินสิ โคตรไพลินเลย
เดี๋ยวหนูบอกให้
โหวตไพลิน
แล้วไพลินคือมัน ไปโคตรไพลินเลย
เออพี่กาก้าชื่ออะไรอะ
รอ เพื่อนไป
อะไรเนี่ย
พี่หมดคืนละ
พี่กาก้าคือคนที่โทษน้องอยู่นี่ไง
คือทีอะไรเนี่ย
คน report แกจงกลับไป
โหวตสีสันเลยน้อง โหวตกาก้าเลย กาก้าคนทรยศ
เฮ้ยที่จริงแบบนี้ไม่ดีสิต้องโหวตคนอื่นก่อนแล้วค่อยไปฆ่าพี่กาก้าสนุกกว่า
หาพี่ให้เจอแล้วกัน
นี่ไม่มีใครออก โอเคน้องเกิดห้องไหนพี่อยากเจอน้องอีกจะได้เห็นตอนสีสันตาย
ตรงนี้ ห้องนั่งเหรอ
ห้องไหนอ่ะ
หาพี่ให้เจอพี่ซ่อนอยู่
ห้องเนี้ย report
เดี๋ยวใครเป็น impostor กับน้องบ้างพี่จะได้หลบทัน
เอิ่ม
ฉันเจอคนที่เป็น impostor กับน้องแล้วเราต้องวิ่งหนีด่วนเลย
ใครอ่ะ
ฉันเพิ่งรู้ว่าตะเกีย
พี่วิ่งแบบด่วนๆเลยเพราะหนูจะฆ่าพี่เอง
ตาย วาย
อยู่ไหนกันน่ะ
เพื่อนน้องค่ะ เสียใจโดนเพื่อนน้องค่ะ
อ้าว
โทษเป็น
โมสีสัน
อันนี้ก็จะยังมารอสันจัง
เดี๋ยวพี่จะได้ดีใจ
ไม่หนูว่าหนูฆ่าพี่กาก้าเองสนุกกว่า หนูโหวตคนอื่นนะ
พี่โหวตไพลิน พี่โหวตไพลิน ถ้าไพลินโดนบท ถ้าไพลินโดนโหวตพี่ดีใจมาก
พี่กาก้าอยู่ห้องไหน จะไปห้องไหน
ไม่บอก
จะไปห้องไหน
ความลับ ไม่บอก ไม่บอกความลับเลย
โอ้ย แตก
บ๊ายบาย
ไปตายน่ะ
หนูสิ
โอ้เสียใจด้วย
ไม่น่าเลย
โอ้ไม่ต้องห่วง พี่
ไว้ตาต่อไป
ใช่ไว้ตามต่อไป
โชคดีนะเพื่อน
ถ้า impostor พี่จับสีสันหักคอเอง ถ้าสีสันเป็นก็โหวตสีสันเลย
อ้าวชนะ
โอเคอย่างน้อยทีมน้องก็ชนะ
โชคดีนะ
อย่างน้อยสีสันก็แพ้เนี่ย